สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลองเล่นเกมบน iPhone SE Gen 1 เป็นเกม Free Fire แพทใหม่ล่าสุดเลย ถามว่าเหมาะไหมยังน่าใช้ไหมในปี 2024 มันก็เอาไว้เป็นเครื่องสำรองหรือเป็นเครื่องหลักของน้องๆก็ได้นะครับ ที่มีงบไม่เกินหลักพันบาท แต่ว่าหน้าจอมันเล็กมากทุกคน จอเล็กมาก ถ้าเน้นเล่นเกมเลยเนี่ย จริงๆผมแนะนำเป็น iPhone 7 iPhone 8 ดีกว่า แต่ก็เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกม Free Fire แพทใหม่ล่าสุดให้ดูแล้วกันนะครับ การตั้งค่าตรงนี้มันจะเป็นเกือบ100เลยนะทุกคนนะครับ แพทใหม่มันจะมีตั้งค่าประมาณนี้นะครับ100กว่าเลย แล้วก็การตั้งค่ากราฟิกนะครับ นี้ปรับระดับขั้นสูงได้นะครับ เงานี่ไม่มีให้กดตกลง แต่ว่า Ocean ได้ แล้วก็โหมด frame rate สูงยังปรับได้ iPhone SE Gen 1 เนี่ยเป็นชิป A9 นะครับ ชิปเดียวกันกับ iPhone 6s 6s Plus แต่ว่าแบตเตอรี่มันจะน้อยกว่าทุกคน แบตจะลดไวมาก จอเล็กแล้วก็แบตลดไว ข้อพิจารณาสำหรับน้องๆแล้วกัน แต่ว่าถ้าเอามาเน้นเล่นเกมพวก Free Fire RoV หรือเกมสเปคเบาๆพวกนี้ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับในปี 2024 นี่ผมไม่ดูมือ <laughs> ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยเนี่ยไม่เหมาะเลยนะครับ มือผมเนี่ยอย่าง2นิ้วหัวแม่มือเนี่ยก็เต็มหน้าจอแล้วทุกคน แทบจะมองไม่เห็นแผนที่มองศัตรูไม่ค่อยเห็นเลย
หนักนะ ใน บ้าน นั่นแหละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์ Stay alert.
เวลามันร้อนมากๆนะ แสงจะ drop
Good job.
นะครับ แสงหน้าจอมันจะ drop แล้วหน้าจอมันจะโดนไฟสตูดิโอด้วยนะครับ
Good job.
มันอาจจะมองไม่เห็นคลิป หรือเห็นหน้าจอไงก็ขออภัยด้วย
Head to safe zone.
เป็นแต่คนพูดแต่เรื่องเราหรือว่าเขาอยากคืนดีกับเรานะ แล้วทำไมเขาถึง
ก็มีกระตุกนะ
เราล่ะ
มีกระตุกนิดๆ
ถ้าเขาได้นะ
จอเล็กมากทุกคนมองไม่เห็นศัตรูเลยนะครับ นี่คือ สำหรับใครที่จะเอามาเล่น Free Fire นะ
Stay alert.
แทบจะมองไม่เห็นศัตรูเลยนะทุกคน เนี่ยตัวมันเล็กมากนะครับผมสเปคเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับ สเปคมันก็ชิป A9 นะครับผมแรม2ความจุเริ่มต้นก็16 กิกนะครับ พื้นที่ไม่พอใช้งานแน่นอนทุกคน แต่ถ้าลงแอป 1 2 3 เกม ลงแอปไม่กี่แอปก็พอใช้งานอยู่นะ เป็นเครื่องสำรองได้นะครับ ทัชสกรีนหน้าจออะไรยังลื่นอยู่นะทุกคน แต่ว่าเครื่องนี้มันเปลี่ยนแบตเตอรี่มา แบตสุขภาพเปอร์เซ็นต์นี้ 100% เลยนะครับ
Double kill.
นี่อันนี้น่าจะคนนะครับผม โอ้โหตั้งไอวอลแทบจะกดไม่ติดนี่มันตั้งไอวอลอยู่นะน่าจะคน
Kill.
เฮ้ย ลืมปรับปุ่ม แต่อีกแล้วทุกคนขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนมาชุบก่อน โอ้โหอันนั้นยืนยิงเหมือนบอทเลยเนี่ยทุกคนไอตัวสีไอใส่ชุดสีชมพูอ่ะ เหมือนบอทเลยผมก็นึกว่าบอท นี่มันยืนยิงเหมือนบอทเลย โอเคนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนชุบก่อน ก็มีกระตุกอยู่นะ ถ้าปรับสุดประมาณนี้นะครับ มีกระตุกนิดๆ 2-3 ตาแรกก็เล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่าตาที่ 3 ที่ 4 หรือว่าช่วงที่เครื่องมันร้อนมากๆแล้วกันนะครับ พวก iPhone SE iPhone 6s พวกเนี้ย iPhone 7 iPhone 8 เนี่ย เวลาเครื่องมันร้อนมากๆ จะเจออาการแหลกกระตุกค่อนข้างบ่อย ถ้าปรับสุดนะ แต่ถ้าปรับต่ำก็พอเล่นได้อยู่
Quadra kill. Dominating.
โอเคนะครับ โดนยิงด้านหลังมองไม่เห็นศัตรูจริงๆ ทุกคนเล่นยากหน่อยๆนะครับ แต่ก็พอเล่นได้นะครับสำหรับเกมสเปคเบาๆ Free Fire RoV นะครับผม แล้วก็ เหมาะสำหรับน้องๆที่มีงบน้อยนะครับ ส่วนความร้อนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ค่อนข้างร้อนจีเลยตัวขอบ นะครับ ส่วนฝาหลังมันไม่ค่อยร้อนนะ แต่ขอบมันจะร้อนมากทุกคน มันระบายความร้อนในส่วนของด้านข้างมากกว่า แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์ไว้ให้แล้วกันนะครับ